สบายดีทุกคนสบายดี FC บาวสตีทุกคน มื้อนี้บาวสตีจะพาทุกคนมาเลาะ ชมบรรยากาศอยู่ที่แถวๆรัชโยธินนะทุกคน ก็มาเบิ่งบรรยากาศที่ หลังจากเพิ่นตัดสายไฟลงเบิดแล้วเนาะ ก็มาเบิ่งนำกันว่าจะมีความแบบสบายหูสบายตาไปขนาดใดเนาะทุกคน กาเส้นนี้ก็เป็น ถนนพหลโยธินเนาะทุกคนมุ่งหน้าไปก็สิเป็นBTS รัชโยธินเนาะทุกคนแล้วก็ตรงไปอีกก็เป็น BTS เสนานิคมเนาะทุกคน ซ้ายมือนี่ก็สิเป็นเมเจอร์รัชโยธินเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้บอสตีสิให้ทุกคนมาเบิ่ง คืออาทิตย์ก่อนนั้นนี่ฮะบอสตีผ่านมาทางนี้แต่บอสตีบ่ได้ลงมาถ่ายทุกคนได้เบิ่งเนาะบอสตีเนี่ยเห็นเพิ่นตัดสายไฟลงเบิดแล้วเนาะ แต่ว่าอาทิตย์นี้บอสตีก็สิมาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งว่าเพิ่นได้ทุบเสาลงแล้วบ่หรือว่าจังใดเนาะแต่ที่แน่ๆนี่แปนหูแปนตาขนาดเลยทุกคนสบายหูสบายตาขนาดเลยเพราะว่า เพิ่นตัดสายไฟลงเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ก็ยังเหลือส่วนที่เป็นเสาของเสาไฟเนาะทุกคนที่เพิ่นยังบ่ทันได้ตัดลงเนาะแต่คาดว่าน่าจะเอาลงในภายในเร็วๆนี้เนาะ เห็นบ่ทุกคน การสิเห็นแต่ต้นเสายืนอยู่โอ้สุดยอดเลย สะดวกสบายขนาดเลย ก็คือเอาลงแต่ฝั่งเดียวเนาะทุกคนฝั่งทางนี้เพิ่นยัง ฝั่งทางนั้นเพิ่นยังบ่ทันได้เอาลงเนาะก็ยังเห็นแนมเห็นสายไฟกันอยู่นอกจากที่บอสตีเดินมาเนี่ยก็คือทางหลังบอสตีก็เป็นแยกรัชโยธินเนาะทุกคน นี่โห เมืองไทยนะทุกคน สายฟงสายไฟกับผู้ใดอยากเซลฟี่ก็เซลฟี่ไปก่อนเด้อ และสิบ่เห็นและสิบ่มีให้ทุกคนเซลฟี่กันเลยนะทุกคน โอ้ตัดหมดแล้ว กรุงเทพ ไปไกลเลยเด้อทุกคนในบ้านเนี่ย พัฒนาหลายพี่น้องเลย นี่เนาะต้นเสาก็เหลือแต่ต้นเสาแล้วก็ สายไฟห้อยลงมาแบบนี้เนาะก็เป็นส่วนที่เพิ่นจะเอาสายไฟลงท่อเนาะทุกคน สุดยอดเลย อันนี้ก็เป็นเมเจอร์รัชโยธินเนาะทุกคน <coughs> ทุกคนเห็นฟังนั่นบ่เพิ่นยังบ่ทันได้เอาลงเนาะซึ่งเพิ่นก็ดำเนินการเอาลง ฝั่งรัชโยฝั่งเมเจอร์ก่อนเนาะ ก็สิยังเหลือให้ทุกคนได้เห็นแต่เสาไฟเนาะทุกคนที่เพิ่นยังบ่ทันได้ตัด ถือว่าเป็นการที่ เริ่มต้นได้ดีเลยแหละเนาะทุกคนสำหรับกรุงเทพมหานครหรือว่าประเทศไทยเนาะทุกคน เพิ่นสามารถที่แบบว่า ทยอยเอาลงเรื่อยๆ ให้มันเป็น แบบที่สะอาด ในสายตาเลยนะทุกคนเห็นบ่ เหลือแต่หอยต้องแรงต้องแรงอยู่ หอยต้องแรง มันแปลว่าหยังวะทุกคน โอ้ทางนี้ นี่ทุกคนฟังทางนี้ก็ยังเห็นอยู่เนาะ ยังเห็นอยู่ ก็คือเป็นฝั่งของซอยพหลโยธิน33เนาะทุกคน ก็ยังมีสายไฟอยู่ก็คือตามละแวกซอยนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้แบบ ยังบ่ทันได้เอาลงเต็มที่เนาะ เพิ่นก็แบบ เริ่มขยายเอาลงแต่เฉพาะที่แบบ ติดถนนใหญ่เนาะแต่เชื่อว่าหลายๆ ปีข้างหน้าอาจจะมีการเอาลง ทั้งซอยเลยก็ว่าได้เนาะซึ่งมันก็บ่แม่นเรื่องที่จะเอาลงกันได้แบบง่ายๆเนาะทุกคนมันก็ใช้เวลาแล้วก็ยากพอสมควรส่วนใหญ่แล้วคนก็สิแบบดำเนินการ เฮ็ดกลางคืนนะทุกคนซึ่งแบบลดปัญหารถติดอีกเนาะลดการ รถติดจังซี่นะ ตอนนี้บาสติก็ย่างมาฮอดBTS รัชโยธินแล้วเนาะ กาเกียงแต่เลยแถวนี้โอ้ว่าที่นี่แหละต้นไม้สิขึ้นแบบเต็มที่เลยพี่น้องเลย แถวนี้ฟุตบาทก็ ยังบ่ดีปานใดเนาะทุกคน แต่เชื่อว่าเดี๋ยวคน จะปรับปรุงขึ้นมาใหม่เรื่อยๆแล้วเนาะทุกคน สบายหูสบายตาขนาดเลยนะ คนละเรื่องกันเลยทุกคนถ้าหันไปเบิ่งนะฝั่งนั้นเนาะ เต็มไปหมดเลยทางนั้น เห็นเนาะ โอ้ ตัดสายไฟลงเนาะทุกคนตัดเบิดบ่สนบ้านไผเลยนะ นี่แหละพัฒนาของจริง ต้นแบบ สุดยอดเลย โอ้นี่คือ อารมณ์แบบเป็นภาพก้อนนานนะทุกคนนี่เลยเป็นแบบนี้เลย นี่เลยเป็นแบบนี้เลยสายฉี่ระยุ่งระย้ายแบบนี้เลยคนตัดออกว่า ตัดหมดไม่สนบ้านใครเนาะทุกคนเอาลงเบิด สุดยอดเลย กะมื้อนี้พาทุกคนย่างมาเบิ่งเพิ่นอะไรล่ะ บรรยากาศ ถนนไร้สายไฟเนาะทุกคนเนาะ พากันมาเบิ่งเนาะทุกคน เจียงแต๊แถวนี้แปนหูแปนตาขนาดเลย โอ้ สุดๆเลยพี่น้องเลย สุดยอด แต่เนี่ยก็ยังเป็นเส้นทางที่ ฟุตบาทที่ยังแบบสามารถย่างยากอยู่เนาะทุกคน เบิ่งฝั่งนั้น เพิ่นเอาลงเบิดแล้วทุกคน สุดยอดเลย เห็นว่าเพิ่นเริ่มตัดสายไฟลงเบิดแล้วทุกคน เพิ่นกำลังทำงานอยู่ตัดกันอย่างมั่นเลยนะ ฝั่งนี้ตัดลงแล้วฝั่งบนนั้นก็ยังแบบ เริ่มจะไล่ลงแล้วนะทุกคนเริ่มจะไล่สายไฟลงแล้วเนาะ ยอดเลย เริ่มตัดสายสื่อสาร ก็ เห็นแล้วก็ยังประทับใจนำแบบ พี่น้องฝั่งไทยขนาดนะทุกคน ที่มีบ้านเมืองที่พัฒนาแล้วก็เจริญก้าวหน้าขนาดนี้เนาะ สุดยอดเลย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้บาวสตีกับสิขอโตลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาวสตีเนี่ยเด้อทุกคนถึงแล้วบาวสตีบ่ได้ลงคลิปเนาะ ก็ฝากกดติดตามบาวสตีแน่ โอเคไปละบ๊ายบาย